โอ้ยนะนะครับเอาเป็นเรื่องราวที่เราต้องติดตามมันต่อยาวๆเลยครับคดีของแตงโมนิดานะครับ
อืม
ล่าสุดนะฮะมีกระแสข่าวนะครับคุณแม่ภนิดานะครับหรือว่าคุณแม่แตงโมเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการหนึ่งนะว่าเครียด
อืม
ผมเชื่อว่าไม่ใช่คุณแม่นะฮะคนติดตามก็เครียดตามเหมือนกันนะครับผมกับคดีของของลูกสาวตนเองเห็นคลิปกับรูปภาพต่างๆนะฮะคิดว่าเป็นการฆาตกรรมนะ แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานไงนะครับไม่มีหลักฐานที่มันชัดเลยบอกว่าเดี๋ยวจะปล่อยหลักฐานจะปล่อยหลักฐานเรายังไม่เห็นภาพเลยนะครับ
อืม
เนื่องจากตนเองเนี่ยเป็นคนที่สามารถยื่นฟ้องได้เพียงคนเดียวและหากยื่นฟ้องไปและแพ้คดีคนที่ถูกดำเนินคดีก็คือคุณแม่
อืม
ล่าสุดวันนี้ครับนายมงคลกิตนะฮะหรือว่าสสเต้นะครับซึ่งเป็นหัวหน้าทีมในการดูแลคดีทั้งนักกฎหมายทนายความและที่ปรึกษาคุณแม่นะระบุนะครับตนเองยังไม่ทราบเรื่องนี้นะครับและในวันนี้จะไปคุยกับคุณแม่นะฮะว่าจะดำเนินการยังไง เป็นจริงในกระแสข่าวหรือไม่ มาที่อีกหนึ่งฟากคุณอัจฉริยะนะครับเรืองรัตนพงศ์ที่ปรึกษาคดีนี้นะครับเป็นคนหาหลักฐานสำคัญและระบุนะครับว่าหากคุณแม่เปลี่ยนใจไปมาเนี่ยคนที่เสียหายจะเป็นแม่นะ แต่ในส่วนของตนเนี่ยจะเดินหน้าฟ้องต่อไปเพราะมีหลักฐานชัดเจนและจะยื่นฟ้อง สิบแปด มิถุนายนนี้ครับ
อืม
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ